มาดูราคาดอกไม้ที่สวิตเซอร์แลนด์กันนะคะ นี่นะคะ วันอาทิตย์นี้จะเป็นวันแม่แล้วนะคะ วันแม่นะคะทุกคน ดอกไม้สวยมากเลยอะ นี่นะคะ แต่ราคาแรงมากเลยนะคะ สี่สิบสี่ฟรังก์แต่ว่าสวยนะคะ นี่เนาะ เขาจัดได้สวยมากเลย เพราะว่าวันเสาร์เราว่าคนจะต้องเยอะแน่ๆเลยเนาะ ดอกไม้จะต้องไม่พอแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์เป็นวันแม่ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตทุกที่นะคะ ปิดนอกจากตามสถานีรถไฟนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตจะเปิด อย่างตรงนี้นะคะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ติดกับสถานีรถไฟเขาก็จะเปิดนะคะ เปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ก็เปิด เออใช่ แต่ว่าจะปิดเร็วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็จะซื้อดอกไม้นะคะ ไปน่าจะซื้อไปให้เขาก่อนอะให้แม่สามีนะคะทุกคน อย่างนี้นะคะจะใส่กล่อง ยี่สิบสี่ฟรังก์นะคะ ถ้าแบบเนี้ย สี่สิบสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช่ สี่สิบสี่นะคะ เป็นช่อนี้ตรงนี้นะคะ สี่สิบสี่ เดี๋ยวมาดูแบบนี้กัน ถ้าแบบนี้จะ สิบสอง นะคะ แล้วเราก็ซื้อแบบเป็นใบๆไปแซมได้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้สีส้ม สวยอะ สีส้มสีแดง ราคา อันนี้ราคา สิบสาม นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเลือกดูดอกไม้ก่อนนะคะทุกคน